นี่เนาะครับก็พอดีหาแต่มาฮอดเฮือนเนาะครับ <laughs> นานกคำอืดกำลังกัน
หนึ่ง
กำลังเคลียร์กำลังเคลียร์เงินสองพูด
นี่ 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 เออ
<laughs> สองพูดเอาโลดเอาโลดเออเอาโลด
เออ เอาเงินเหรียญ
เออ
เอา
เออ
มุมไม่เบิด
เออ
<laughs>
เมื่อยเมื่อยครับ
นี่ได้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 สองมือได้นี่
ได้ สรุปยอดแล้วได้พูดเท่าไหร่
ได้คนละสี่ร้อยหกสิบ
สองมื้อ
ตัวนี้ค่าค่าน้ำมันรถ
เออค่าน้ำมันค่า
ค่าน้ำมันเรียบร้อยไปแล้วค่าเรือค่าเรือเรียบร้อยไป
ได้นะ
อ่า
ได้ยาท่านสูบ
นั่นแหละ
ยาเอาไหมครับไหม ยาสูบ
เพราะว่าโรงงานต้นเทือกเอาลง
ใครก็ ใครก็บักทิมเนาะจัก
ต้นที่ดำ
จักสิว่าแนวใด
ไปกับบักถิ่นนี่แหละ
อืมเอาไปขายก็บ่ได้เสียวหยังดอกเสียว
เดี๋ยวตอน
เสียวรถว่าง่ายๆเออ
เออใหม่อันนี้มันอะไร คือใหม่ยังเรียนแต่ตอนนั้นบ่เป็นหยังเป็นไปได้ยัง
เสียวรถครับเวลาเขาคีบแต่มันย้าน
มันถือก็เท่านั้น
ย้านถูกรถเราบ่แม่นหยังดอกเวลาคีบเนาะนี่คันของผมก็ได้อยู่เท่าใดนี่สองตันหนึ่งร้อยเก้าสิบกิโลเนาะเป็นเงินเก้าร้อยแปดสิบห้าบาทนี่คันของหัวหน้านกคุมอืดได้อยู่พันแปดเอ้ยได้อยู่ตันแปดเจ็ดสิบห้าเป็นเงินแปดร้อยสี่สิบสามบาท
นี่ใครเสื้อเขาอยู่ฮะเสื้อแดงเห็นอยู่
อืม
โอ้ยเสื้อ
ก็
โอ้กินแห้งหายเลย
ใคร ใครก็บักทิมก็จักสิว่าแนวใด
กินหายไปซื้อเพลงเลยวะ
ค่าเหล้าก็เบิดอยู่สองร้อยกว่าบาท
ทำทำทำสูบยาสูบซื้อกับปิดตู้รถนั่นมันสมุน
ค่าน้ำมันก็
ค่าน้ำมันรวมเบิดเป็นสี่ร้อย
<laughs> น้ำมันรถก็
น้ำมันตันหนึ่ง
น้ำมันรถก็เติมพุ่นละสองร้อย
เป็นสี่ร้อย
น้ำมันระเครื่องอยู่เลย
เป็นห้าเป็นหกเป็นหกร้อย
อืม อืม
เบอร์ตันเครื่อง
มันเดือดที่ไรเบิกค่าน้ำมันค่าน้ำมันเรืออย่างนั้นจะเป็นสามร้อยเป็นสามเป็นสี่เป็นห้าเป็นหกเป็นเจ็ดร้อย
เออตันเครื่องกันจังไง กระตันเครื่องเนี่ย
รวมเบิดเจ็ดร้อย
อืม
กระตันเครื่อง
ถือเพลงถืออยู่เนาะตันละ
สี่ร้อยห้าสิบเลย
ร้อย
โอ้ยมันก็ธรรมดาใครก็เทียม
ไม่
ไม่พอทานมาไหนเนาะข้าวไปบกมาขายที่บ้านทันนะเว้ย
อืม
เอาเก็บไว้พวกค่าเหล้าค่าอย่างนี้
แต่ถ้าแกไปเลิงก็สิได้อยู่หกร้อยห้าสิบเนาะครับ
ตัวนี้เฉพาะค่าน้ำมัน
<laughs> แกไปเลิงหกร้อยห้าสิบ
นะคนเพื่อนไหมใช้แก้วเขาบอกมา
<laughs>
นั่นดิ
อันนี้นะผู้
เก้าเปิดให้ไหมบุกินกันเลย
แกไปเลิงหกร้อยห้าสิบสมมติว่าใส่ไปสองตันก็ได้อยู่พันสามค่าน้ำมันสามร้อยบ่ได้เด้อบาท
น้ำมันรถเบิดเบิดอยู่
ห้าร้อยเอา
กูแล้ว
เออไปกลับห้าร้อยเอา
ไปกลับแปดร้อย เอาหกร้อยไป
ไปยัง
ไปกลับพอเท่
ไปกลับเนาะหกร้อยเนาะกะกะตี
มันไกล
กะกะตีไว้หกร้อยแหละครับว่ายังยังได้ถ้าใส่ไปสองตันยังบ่ได้ยังสิไล่ก็สามตัน
มันหนัก
เจ้าของก็ยังตันเก้าอยู่เนาะ
ไปตุ้น
สามตันมันสิใส่แพ้ได้ <laughs> แต่บ่ใส่สวดขึ้นอีหลีแนวไม้มันมาลงงงเงงเนาะ
โอ้ย ทำไมบ่ได้เสมอกันทำไมเสมอกัน
อ่า
บ่นี่ทำนี่เขาเอาไปได้
เออก็เอาเบิดแต่ว่าเฮา
เอาเบิด
เฮาก็ต้องเลี้ยงใส่แบบคักบ่ได้จังสิได้สามตัน <laughs> ต้อง เสียบบ่ให้มีบ่งผิวบ่งอันนั้นบ่ได้
เจ้าเป็ดเมื่อคืนไปไหนล่ะ
นั่นแล้ว
พูนอยู่พู้อยู่อันนั้นพู้
แก้วนี่ก็แก้วกาแฟหลังอะไร
แก้วเขาแถม
อยู่เรื่องว่าการประกาศว่าอยู่เขาถือ เมื่อคืนนี่แตนใช่นี่เนี่ยนอนอยู่บ้านนอน
แก่ไปนี่ก็ซ้ำน้ำมันก็โอ้ยเบิดอยู่วังพอร้อยอยู่
อยู่เพื่อนนี่
อยู่บ้านนอน
ค่าน้ำมันก็ได้
บ้าน
จะเป็นแตนตัวเจ้าของจูดห้างมัน
ก็เติมคันละสองร้อยก็
จูดห้างมันเพิ่มเหลือตัวเดียว
มันได้ใช้อีกเนาะ
มาเขาซอยตีไปน้ำมันเนี่ย
เอาสองบาทนำ
สองมือสามมือ
เอานำมา
ใส่เลย
สองมือสามมืออะไร
อยู่ไสอยู่หั่นแหละ
แต่เขาไปนอนเลยมาไต่หูอยู่พอสองคืน
เอาใส่ใส่ได้มาม่าห่อนึงไง
ป้าไปเมียหายามองมาใส่ปุ๊บ
หึ เออเออเออ
มีสองบาทอยู่
ไปให้แบบคมนะครับใส่เข้ามือนี่อีกอยู่หั่นน่ะ
ไปเอาเนาะ ใส่เลย
เอามาม่าห่อนึงเว้ย
เอ้ยปีไปมัน
คอยที่กันเลยเก็บเข้าไปนอนยังไง
อ่า ไข่ตุน
แตนขาสั่นสับบาทเฮ้ยแตนเตี้ยน่ะเฮ้ยเจ็บเจ็บเลยยามองข้าวทั้งคืน
โอ้ไปนำเบิดมึงนี่เนาะ
ไม่ใช่เอ้ยไม่ได้ให้เด้อมื้อนี้
เฮ็ดงานนำเบิดมื้อมึงบักไข่ตุน
ได้คนละสี่ร้อย
อ่ะถือยากินก็
เป็นคนละสี่ร้อย
ปลาไว้เฮ็ดปลาไว้เฮ็ดเกิดมันก็บ่เกิดเนาะ
สี่ร้อย
ได้กินแต่ด้วงนั่นแหละ
จะไปทำปลาย่างเขาไม่ได้จักบาท
ดวงก็ไม่ได้กิน ดวงกินมันเอาอีก
ไม่โกกกันลากมาไว้ลูกบริพาดอกเบิ้งแล้ว จะจะจะตัดมาไว้
ขอนใหญ่โอ้ถ้าบ่ตัดครึ่งมันบ่ไปเด้อ ขอนบักใหญ่นะ
โอ้ยจะพาขาย
มันต้องตัดครึ่ง ของเขาก็พาไปขายกันนี่นะ
เขาก็พากัน
อ่า
แต่พาซีงี้หมดได้หน่อยก็ได้
พาครึ่งมาพาอีกสอง
อ่า
ว่าพาพาพาสองห้อยนะ ได้
โอ้
แต่ตัวทึ่งเนี่ยพาเดียวพาเดียว
น้ำมันตีมันสิบ่ หาออกเบิดแล้ว
อืม กระตุ้นเบิ่ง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 
เออกุ้มบ่กุ้มก็ทำบ่กุ้มมาละมันได้ค่าน้ำมันได้น้ำมันใช้รถเด้
ใครก็อยู่กันซื่อ
อืม
เออมันก็ได้กว่าหันอยู่มันก็สิตกห้าร้อยอยู่แล้วเนาะหักค่าเหล้าค่าเหลวออกแน่เนาะ
เราก็สองร้อยกว่าบาท
อ่า หักค่าเหล้าค่าหยังแน่
ใครก็อยู่โรงเรียนตัวจบกันสื่อกระทึก
อืม
เอาเอาไม้ไปขายบ่พออยู่
โอ้โห
มันก็
เงินกูเองก็ห้าร้อย เงินของก็สองร้อยเงินของแปลกออก <laughs> บางอันก็มันยังตัวได้ร้อย
มุกเอามามาเอาจำพอเลยมุก พาง่ายไข่อยู่ที่ลองพาเป็นคนพาง่ายอยู่ที่พา แต่ว่าน้ำมันมันเหลืออยู่ อันพายากเขาสิบ่พานะ
ไม่เขาใหญ่แค่
อ๋อ เดี๋ยวนั่งเซาเมื่อยก่อนครับนั่งแก้เหล้าจักบ้องก่อน เอาคลิปนี้ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้เนาะ เมื่อยแฮงครับทั้งลงไม้ทั้งขึ้นไม้ เดี๋ยวจั่งพ้อกันคลิปหน้าครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะช่องเทวดาออนทัวร์เนาะเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิป คลิปนี้สวัสดีครับผม